สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับคลิปนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศซื้อสลัดพี่น้องครับสลัดผักพี่น้องครับเมื่อนะครับ หลายอย่างพี่น้องครับบ่รู้ว่ามีอย่างแน่ครับพี่น้องครับเบิ่งตามภาพเลยพี่น้องครับถ้ามีจะเป็นพวกผลไม้พี่น้องครับพันธุ์พี่น้องครับ นะครับบรรยากาศคนก็มาซื้อกันหลายพี่น้องครับ คนมาซื้อกันหลายเลยครับ นะครับบรรยากาศนี่ครับนี่เป็นผลไม้พี่น้องครับ หลายอย่างพี่น้องครับผลไม้ครับนี่ครับโอ้พี่น้องครับเบิ่งเลย สลัดผักพี่น้องครับ แซ่บหลายพี่น้องครับเบิ่งเลยครับโอ้ นี่ครับบรรยากาศคนก็มาซื้อพี่น้องครับ ซื้อกันหลายเลย นะครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งข้างพี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องครับเบิ่งนะครับนี่ครับ มีผักมีหยังทุกอย่างเลยพี่น้องครับเบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ แซ่บแต่แซ่บพี่น้องครับ เบิ่งนี่ครับเพิ่นจะตักเอาแบบนี้เลยพี่น้องครับตักใส่กล่องครับเพิ่นจะมีกล่องให้บริการครับเป็นกล่องใหญ่ครับ กล่องใหญ่ใส่ใหญ่แล้วก็ใส่แบบ กระทับกระชับพี่น้องครับเป็น ถังก็มีพี่น้องครับบ่แน่ใจว่าถังจักบาทครับพี่น้องครับ ครับราคามันครับขีดละ29 บาท100 กรัม29 บาทครับเป็นภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นพี่น้องครับตรงนี้พี่น้องครับนะครับบรรยากาศเป็นมาซื้อสลัดครับ โอ้พี่น้องครับนะครับ สลัดผักพี่น้องครับนี่ครับ ครับมาเบิ่งบรรยากาศครับ ครับ นี่ก็ร้านเลยพี่น้องครับตรงนี้ครับ ถ้าพี่เป็นมันเป็นผลไม้พี่น้องครับถ้าคนฟังคนเป็นผักพี่น้องครับเป็นผัก ฟังให้เป็นผลไม้พี่น้องครับฟังพี่น้อง ผลไม้ครับแซ่บพี่น้องครับ สลัดผักพี่น้อง เพิ่นก็มาเรียกซื้อกันหลายพี่น้องครับเพิ่นตักใส่เลยครับพี่น้องครับ เพิ่นกับเพิ่นตักใส่ครับพี่น้อง นะครับ คุณยายเราตักได้หลายเลยพี่น้องครับ ยายตักได้หลายเลยยายเรา นะครับพี่นะครับ พี่น้องครับก็แซ่บหลายทางนี้พี่น้อง แซ่บหลายครับทางพี่น้องมันนะ แซ่บก็แซ่บครับ เพิ่นสิทาพวกกัน เนยนำพี่น้องครับบ่น่าจะเป็นเนยพี่น้องครับ ครับ ตักเอา คุณยายเราตักทางพี่น้องครับ แซ่บหลายพี่น้องครับครับบรรยากาศครับ ได้วันล่ามาครับ
ไม่แน่ใจ
โอ้พี่น้องครับนะครับ นี่ครับบรรยากาศ เป็นสลัดผักพี่น้องครับสลัดครับสลัด ครับแซ่บพี่น้องครับมื้อนี้ครับนำกันครับ ครับ เพื่อสุขภาพพี่น้องครับ แซ่บพี่น้องเอานะ Green berry สลัด Green berry สลัดพี่น้องครับ ภาษาอังกฤษเอิ้น green berry ครับบ้านเฮาเอิ้นสลัดซื่อๆพี่น้องครับสลัดซื่อๆบ้านเฮาครับเรียกกันเป็นผลไม้เป็นผักเป็นหลายๆอย่างพี่น้องครับ หลายอย่างครับฟังพี่เพิ่นก็ จะเป็นนี่ครับเป็น น้ำจิ้มพี่น้องครับแล้วแต่เขาจะเรียกพี่น้องครับเป็นน้ำจิ้ม ซอสญี่ปุ่นครีมญี่ปุ่นครีมพริกไขมันต่ำงาดำทูน่าชีซ่าครับวาซาบิ พริกไทยดำครับนี่ครับ แบบนี้รายซื้อครับ น้ำจิ้มน้ำราด สลัดผักครับ green berry พี่น้องครับ green berry ครับนี่ครับ